ครับวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านผู้ชมมา ชมวันเปิดตลาดวันแรกหลังจากปิด ตลาดมา ประมาณ10 วัน จากปัญหาโรคระบาดโควิดครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง
ครับมีพระคุณเจ้ามารับบิณฑบาตจากวัด ถาวร สอบถามเฒ่าแก่พรนะครับเป็นไงครับปิดตลาดมาประมาณ10 วัน
ก็ ยอดตก
ยอดตก
ยอดขายหมูปิ้งตกไปหน่อย
ไปหา มีปัญหา ไหม
ไม่มีเพราะว่า
รายได้ 10 วันที่ผ่านมา
ไม่มีปัญหาอะไรพออยู่ได้
พออยู่ได้อ๋อไปตั้งขายจุดอื่น
ขายตรงข้างเซเว่น
อ๋อขายข้างเซเว่น
ก็ พอได้อยู่
พอได้อยู่
พอได้ซื้อได้กิน
ครับ
ไม่เดือดร้อนใคร
เป็น ตอนนี้มั่นใจไหมในสถานการณ์ตลาดของเรา
ก็50-50
50-50 ยังไม่มั่นใจ
หรือจะเป็น30-70ก็ไม่แน่
ก็ดูสถานการณ์วันนี้สักวันก่อน
ครับ
ถ้าไม่มีอะไร นอกเหนือไปจากนั้นครับ เสียพ
หมูปิ้ง
รหมูปิ้งนะครับตลาดบารกรรม
หมูปิ้งเจ้าคุณเตีย
มีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เบอร์อะไรบอกได้เลยครับ
เดี๋ยวดู
เพื่อมีลูกค้าสนใจอยากจะ
099
อะไรนะ 099
099 62
62
55
55
878
878นะครับท่านผู้ชมติดต่อกับพ่อค้าคุณพรนะครับ
โอเค
งานบุญงานกุศลก็รับได้ติดต่อได้ตามนี้ครับ ครับวันนี้เราพาท่านมาดู ตลาดที่ปิดครับในตลาด ที่มีหลังคานะครับ ปิดตลาดเป็นไงครับ
ก็ สะอาดดี
อ๋อหยุดไปประมาณ10 วันถึงไหม
ได้ครับ
ไปทำอะไรได้ไปขายตรงไหนได้
ขายหน้าบ้าน
อ๋อขายหน้าบ้าน ครับนี่ครับช่อง YouTube นาคบัวมาพาท่านผู้ชมมาดู สัก10 วัน นะครับ ขอบคุณมากครับเฒ่าแก่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็นี่เป็น ร้านขาย
ค่ะ
ครับ ขายเขาเรียกขายอย่างนี้เขาเรียกขายก็ถ้วยกระชามกระเบื้อง
ไปตามกระเบื้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อปิดไปหลายวันไปขายตรงไหนได้
อ๋อหนูหยุดเลยค่ะอยู่บ้าน
หยุดอยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้ไม่มีรายได้อะไรจากตรงนี้
อยู่บ้านเลี้ยงม้าปลูกผัก อ่า
ตรงนี้ก็หยุดไปก่อนไปหารายได้พวกปลูกผักปลูกอะไร
ปลูกผักพืชผักกินเองค่ะ
อ๋อนี่ก็
ก็เลี้ยงม้า
เลี้ยงม้าด้วยเหรอ
มีม้าค่ะเลี้ย ม้า
มาไว้กี่ตัว
มีม้าสองตัวค่ะ
อ๋อ เลี้ยงไว้ขายหรือว่า
อ๋อเลี้ยงไว้ ขี่เล่นค่ะ
เอาไว้ขี่เล่นอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ชุมชนบ้านเหนือจ้า
อ๋อบ้านเหนือนะท่านผู้ชมอยากไปลองขี่ม้าก็ติดต่อได้นะครับ นี่ครับตลาดหลังจาก ปิดโควิดไปหลายวัน วันนี้เปิดเป็นวันแรกครับ พาท่านผู้ชมเดินดู นี่ครับแม่ค้านะครับ บางร้านก็ยังไม่มาเปิดยัง ครับได้เห็นครับท่านผู้ชม ถ่ายยูทูบครับเป็นไงเจ๊ปิดไปหลายวัน
พักผ่อน
พักผ่อน <laughs> พักผ่อนโอเค
ว่างอ่ะเนี่ยถ่าย
แล้ว
YouTube อ่ะ
ฮะ
เปิดช่อง YouTube
เปิดช่อง YouTube ก็ มาสำรวจวันแรกที่เปิดตลาดเป็นไงคึกคักไหมตอนเช้า
เงียบ
ครับ
เพราะว่า
ฝากอะไรบอกลูกค้าให้มา
อ๋อ
เชิญ
ฝากบอกให้กลับมาช่วยอุดหนุนหน่อย
ครับตอนนี้เปิดแล้ว
ตอนนี้เปิดแล้วตลาดบารกรรมแล้วก็
ครับ
เขาพ่นยาฆ่าเชื้อ2 รอบ 3 รอบแล้ว
อ๋อพ่นยาก็ แสดงว่า
ก็ ต้นทุนหมูผักอะไรแพงหมดเลย
เหรอ
ขึ้นตลอดเวลามาช่วยอุดหนุนหน่อย
ครับครับผมขอบคุณมากครับเจ๊ครับสวัสดีครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้ทำช่อง
<laughs> ครับนี่ครับท่านผู้ชม บางร้านก็ยังไม่มานะครับนี่ร้านหมู
บางร้านเขายังอยู่ระยะกักตัวยังไม่ครบ
อยู่วิทยากักตัวอ๋อ
จ้ะบางคนก็ตรวจเจอที่หลังไงเขาก็ต้องเลื่อนออกไปไง
อ๋อ ขอบพระคุณครับนี่ครับเป็นบรรยากาศตลาดสดบารกรรมเช้าวันนี้ ครับนั่นท็อปมาเปิดแล้ว หลังจากหยุดมาหลายวัน เปิดแล้วครับตลาดสดบารกรรมหลังปิด เจอปัญหาโควิด สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครับ
หยุดไปหลายวัน ถ
ตั้งแต่เขาหยุดกันก็หยุดเลยอะ
ึง10 วันไหม
กว่านะ
10 กว่าวัน
กว่านะตั้งแต่ที่สองอะ
วันที่สองเอ้ยที่สาม 3 4 5 6 7 8 9 10 11
วันพอดี
10 วันพอดีเลยแล้วไปหารายได้อะไรตรงไหนได้ครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีรายได้ตรงไหนเลยเหรอ
ไม่มี
นอนกินบุญเก่า
กินบุญเก่า
<laughs> ครับเจ
ดีว่าทำบุญมาเยอะ
อ๋อ เจ๊กิมไลนะครับ ตลาดสดบารกรรมขายมาแล้วประมาณ50-60
จ้า
ปี
โอ้ หลายสิบปีละ
ครับ ขายปลานะครับ ติดต่อสอบถามได้จะสั่งซื้อ เป็นชิ้นเป็นอะไรก็ได้ ขอบคุณมากครับเจ๊สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับตลาดสดบางระกำวันนี้เปิดแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชมบรรยากาศ
เราก็ไม่ตากต้นเก่า
นี่ เป็นซอย ร้านหนึ่งตึงเสียงนะครับ เปิดทำการวันแรกครับตลาดสดบางระกำปิดมา10 วัน ครับ คนก็เริ่มคึกคัก ตลาดเช้าวันนี้ แม่ค้าขายปลา
ขายปลาเขาบังคับ
ปลาทู ก็บังคับ แม่ค้าขายผักหมดแล้ว ครับนี่ครับท่านผู้ชมเปิดตลาดสดวันแรกหลังจากปิดมา10 วัน มี โควิดเข้ามาระบาดในตลาดก็เลยต้องปิดวันนี้เป็นวันแรกครับพาท่านผู้ชมมารู้จักมาดู บรรยากาศของ ตลาดสดบางระกำ นี้
ว่าเนี้ยนะ
เจ๊ได้อะไรมั่ง
มาซื้อของไปไหว้พระ
10 วันที่ผ่านมาไปซื้อตรงไหนได้
ก็ตุนไว้มีกับข้าวอ่ะอยู่สบายๆเขาปลูกผักกินเอง
ครับ แล้ว10 วันแม่ค้าไปขายอะไรกันตรงไหนได้
ไม่ได้ขายไงออกวันนี้ไง
นอน
ออกวันนี้กินบุญเก่า
นอน กินบุญเขา คือปลูกผักมีผัก
ครับ
สบายแล้วกับข้าวก็
ครับนี่ครับท่านผู้ชมคึกคักตลาดสดบางระกำวันแรกหลังจากปิด ทำการมา10 วัน นะครับ เป็นไงฟอย ขายดีไหม สวัสดีครับ
วันนี้เรื่อยๆฮะ
เรื่อย
ตลาดเปิดวันแรก
ๆวันแรกวันนี้ตรงกับวันพระ ตอนนั้นที่เขาปิดก็วันพระพอดี
ก่อนวันพระ
ก่อนวันพระวันหนึ่ง
วัน
อ๋อ
โอ้เลย
ก็รวมแล้วก็10 วัน
พอปิดวันที่2นะวันที่3ก็ต้องมา วันที่4วันห้า
แล้วไปขายตรงไหนได้ไหมคะ
ป่วยไปที่โลกมั่ง
นอนกินบุญเก่ารักษาโรค
ไปเล่นใน กฐินบนกฐินบนวัดเสือกเจอคนก็ไปอีกโอ้โห
มีไหม
มีอะไรล่ะสมาคมจีนจะแตกเองมาตรวจกันนะ
<laughs> อ๋อมาตรวจที่สมาคมจีน
จ้า ผู้ใหญ่ประกาศด่วนเลยเองโอ้โหจะไปได้บุญจะไปได้บาปมาไม่แก้ว
ก็ถือว่ากลับมาสถานการณ์เดิม
จ้า
คงจะดีขึ้น
จ้า
ครับผมขอบคุณมาก
โอ้คอกันเอาเอง
ครับ
บ้านตะโกน้องชายโน่นตีไก่กันอยู่ไม่เฉยก็ไม่ใส่
โอ้โห
ออกแล้วเมื่อวานนี้หมอไปส่งแล้ว
ส่งแล้วใช่ไหม
ไปครบมาแล้ว
แล้วตลาดบ่ายไอ้ของอะไรหมู่ผู้ใหญ่หน่วยเป็นไงขายดีไหม
อ๋อก็พอได้นิดๆหน่อยๆจ้า
ตลาดผัก
เขาถ้าตลาดนี้เปิดเดี๋ยวเขาก็มานี่กันแล้ว
อ๋อ
นี่เนาะ
ตรงนั้นจะหยุดไปหรือว่ายังมีเรื่อยๆ
ไม่เนี้ยไอ้ตลาดนี้เปิดแล้วอะ
ตลาดนี้เปิดแล้วไม่น่าจะมีนะวันนี้
เขาก็เกียจย้ายไปก็คนที่ขายกันไก่ต้มน้ำปลาน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปขายไก่ให้กินนะ
ที่หมู่19เนาะ
จ้า49
ก็มีตลาดบ่าย
อันเนี้ย19เนี่ยไปเนี่ย
อ๋อหมู่19ทุกคน ครับ ครับขอบคุณมากครับเมียผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อำนวยเมีย แม่บ้านเขา ครับ
โอ้ยใหญ่จังเลย
แม่ค้าพวงมาลัยหยุดไปหลายวัน
จ้า
ไปขายตรงไหนได้อะ ครับ นี่ครับมีแม่ค้ามาขายแต่ยังไม่เยอะพอนะครับ ยังไม่เยอะพอ น้ำเต้าหู้ ร้านอรุณีเภสัช สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายกโทนเพียรไพโรจน์สัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
ปิดตลาดไปกี่วันครับ
9 วันครับ
9 วัน
ครับ
แล้ว
เปิดขายวันนี้ฮะ เปิดขายวันนี้
เปิดขายวันนี้วันแรก
ครับวันแรก
ขอวิวตรงนี้หน่อย เปิดขายวันนี้วันแรก
ครับผม
แล้วตอนช่วงปิดเราทางเทศบาลท่านนายก ดูแลฉีดยาล้
อันนี้ล้างทุกวันเลยฮะล้างทุกวันเพื่อป้องกันโรคโควิดอันนี้เราทำทุกวันนะรักษาความสะอาดล้างแล้วก็
างทุกวันเลย เพื่อ
พ่นยาฆ่าเชื้อ
อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ ตรวจนะฮะตรวจไอ้ ABK
ครับ
3 ช่วงนะฮะ
ครับ
ครับก็ ติด มากพอสมควรนะครับเพราะในตลาดเนี้ย
ทั้ง ประมาณกี่คนครับ
ไอ้ที่ยอดที่แจ้งมานี่32ฮะเฉพาะในตลาดสดฮะ
32 คน อ๋อ
ครับ
32 คนตอนนี้ก็นิ่งแล้วยังครับ
ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ตรวจ น่าจะเข้ามาตรวจวันนี้อีกวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ทางเทศบาลเนี่ยนะตรวจ ABK นะฮะอาจจะ
ครับ ก็
สำรวจอีกทีนึง
จะพบเชื้อหรือไม่พบก็
แล้ว ก็
ตรวจกันอยู่เรื่อยๆ
ครับถ้าติดเล็กน้อยแล้วก็อาจจะยังไม่ปิดแต่จะพยายามให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับทางเทศบาลนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยฝากถึง
ได้ครับได้ครับ
ทั้งอำเภอเลยนะฮะฝากทั้งอำเภอเลยว่า วันจันทร์วันอังคารเนี่ยมีบัตรประชาชนใบเดียวขอให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกอ่ะ
ครับ
ขอให้เข้ามาฉีดเลยครับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่ศูนย์อำเภอนะฮะ
วัคซีนที่จะ
ที่จะฉีดที่ว่าไอ้เข็มแรกอ่ะส่วนใหญ่เข็มแรกยังไม่ได้ฉีดกันเยอะ
แล้วที่จะฉีดนี่
ฉีดคือว่า
ยี่ห้ออะไรครับ
เอาไอ้ตรงนี้ไม่ทราบยี่ห้อฮะแต่ว่าคุยกับหมอยังไม่รู้ฮะ
อ๋อแต่รู้ แต่ก็เชิญชวนให้มาฉีด
ให้เชิญชวนให้มาฉีดบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปอะไรเลย ครับเราต้องการรณรงค์ให้เข้าไปฉีดให้ครบฮะ
อ๋อไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องลงทะเบียนนะบัตรประชาชนใบเดียว
ถือบัตรประชาชนก็มาที่อำเภอได้เลย
ครับ
มาที่อำเภอที่ว่าการอำเภอ
มาฉีดได้เลยที่อำเภอ ครับ
ครับก็ให้บริการ
วันจันทร์กับวันอังคารนะ2 วัน
ครับ ครับก็
ทางไอ้โรงพยาบาลแล้วก็ทางไอ้สปก.ของอำเภอบารกรรม
ครับ
จะจัดฉีดให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่คนต่างจังหวัดหรืออะไรที่อยู่ในพื้นที่บารกรรมเนี่ยฉีดได้หมด
อ๋ อที่อยู่ตอนนี้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาจากต่างจังหวัดหรือใครก็แล้วแต่
ในพื้นที่มาฉีดได้เลยหรือว่านอกพื้นที่ที่ว่าเขาไม่มีการเปิดโอเพนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เชิญชวนได้มาฉีดได้นะครับมีบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณท่านใน
ก็ขอบคุณในทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาลตำบลบารกรรมครับ
ครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย
ครับผมครับครับ
คนเดินตลาดด้วยขอบ
ครับเดี๋ยว2 โมงเช้าเดี๋ยวท่านนายอำเภอท่าน ไอ้ สาธารณสุขอำเภอเดี๋ยวจะมาตรวจตลาดอีกทีว่าเราจะป
ออกพื้นที่
รับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อก็มาดูว่าจะแก้ไขและปรับปรุง
2:30ครับ มาดู ความเรียบร้อยไอ้ที่ว่าเราแก้ไขแล้วก็มีตรวจ
ครับ
กี่จุดแล้วก็ในตลาดมีอ่างล้างมือกี่อ่างอะไรเงี้ย
ครับ อย่างนี้ก็คือจะพยายามสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขาย
ครับพ่อค้าแล้วก็ผู้มาซื้อ
ครับครับ
นะครับก็ขอบคุณนะประชาชนทุกท่านให้ช่วยระมัดระวัง
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับขอบคุณท่านนายกมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ช่องนาคบัวก็ขอขอบคุณท่านนายกที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้รายละเอียด ในระยะที่ปิดตลาดมาจำนวน10 วันนะวันนี้ก็เปิดทำการวันแรกก็ พอคึกคืนนิดหน่อย
ครับครับแต่
นะครับยังไม่ 100%
พวกนี้อาจจะได้สัก 50%
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับนี่ครับตลาดสดบารกรรมด้านหลังตลาดครับช่วงนี้ ไหนอ่ะ
แมว
สวัสดีครับ อ๋อ จะขอสัมภาษณ์หน่อย10 วันที่ผ่านมาเป็นไงขายดีไหม
พอมีคนมั่งเฮ้ยมาจากภาคที่ไหนเนี่ย
พร้อม ฮะ
มาจากไหน
มาจากบารกรรม ช่อง YouTube นาคบัว
อ๋อ ขอขาย
ก็พอขายได้นะ10 วัน ครับ วันนี้เปิดวันแรก ขอบคุณมากครับ กรรมเนี่ยเหรอ แค่นั้นเองหมายถึง <laughs> ชมทานพิโลก อ๋อกรรม หลังจากปิดโควิดมาหลายวันวันนี้เปิดก็ตลาด ยังไม่คึกคักดีนะครับ เมื่อกี้ท่านนายก เทศบาลบารกรรมนายกเพียร ตลาดสดบารกรรมหลังจากปิด ทำการ ทำความสะอาดไป10 วันนะครับหยุดขายหยุด ซื้อกันที่ตลาดสดวันนี้เปิดวันแรก ร้านเจ๊พิมพ์ครับผลไม้สด หวานฉ่ำเป็นไงหยุดไป10 กว่า 10 วัน ไปขายตรงไหนได้อะ
ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
หยุดกินบุญเก่าไป10 วัน <laughs> สะสมบุญไว้เยอะนะครับ
สมบูรณ์ไปเยอะ
ก็ตอนนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ ขอบคุณมากเจ๊พิมพ์ครับ ครับช่อง YouTube นาคบัวพาท่านมาเดินชมตลาดสดบางระกำ วันนี้เปิดวันแรกครับนี่ร้านขายขนมจีน ครับ ร้านขายแกงยังไม่มานะครับ แต่ร้านนี้มาแล้ว ครับหยุดกันไปหลายวัน ครับท่านผู้ชมนี่ครับ บรรยากาศหลังจากปิดไป10 กว่าวัน10 วันประมาณ10 วัน ขายดีไหมครับ
ผมไหม
ฮะ
เงียบหมดแล้วได้ผมไหม
ร้านผมก็มาเรื่อยๆอ่ะ รายได้ก็คงมีตกบ้างนิดหน่อย ครับเป็นไงขายดีไหม
โอ้ เหลือร้านเดียวด้วยแล้วก็เงียบ
อ๋อ
ต้องผ่าเหลือป่ะไม่เหลือแล้วพี่ปั๊มเปิดแล้วนะ
หมดแล้ว
ไป10 กว่าวันเป็นไปขายตรงไหนได้ ฮะ
นอนค่ะ
นอนกินบุญเก่า
ไม่ไปเสริมบุญใหม่ไปช่วยชีพาม
อ๋อ ก็ ช่วยประชาสัมพันธ์บอกเชิญชวน พี่น้องประชาชนได้เลยครับ
บ้านบางระกำเปิดแล้วนะคะ
มาซื้อกันได้ขายทุกวัน
เข้ามาซื้อของกันได้ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับร้านนี้ก็เปิดแล้ววันนี้สำหรับลุงเสริมสุข เพิ่งจะเปิดร้านวันแรก ครับ10 วันไปขายตรงไหนได้ หยุด กินเงินที่สะสมไว้ เอาออกมากินก่อนขอบคุณมากครับ ครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดสดยังไม่ได้เปิด บางท่านยังไม่ได้เปิดทำการขาย บางที่ก็เปิดแล้ว สวัสดีครับพี่ธงชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ๊10 วันที่ผ่านมาเป็นไงครับตลาด
ก็ ตอนนี้ก็น่าดีใจหน่อยที่ได้ขายของ
อ๋อที่เปิดให้ขายได้แล้วยังไม่เข้าไปในเพิงเหรอ
ยังครับยังครับ
ที่ไม่ได้ปิดร้านต้องขายไล่ตรง
เราก็สงสารเพื่อนเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่มีที่
ใช่
เรายังไม่พอมีที่
เรามีหน้าบ้าน
ครับ นี่นะ นี่ครับแม่ค้าแม่ขาย ต้อง ขับมาขายได้แล้ววันนี้วันแรกครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวนะครับ
แล้วก็เอาเส้นก๋วยจั๊บอะไรอะลุงก๋วยจั๊บเส้นใหญ่อะลุง เซเว่นอะไรไม่รู้
เรียบร้อยเดินทาง
ครับร้านเถ้าแก่สวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
สบายดีครับ
ขาย
ปลอดภัย
ช่วง10 วันที่ผ่านมา
ขายดีขึ้นครับ
ขายดีขึ้น
ครับ
ก็ฝากเชิญชวน พี่น้องชาวอำเภอบางกำมาเที่ยวตลาดมาดูตลาดได้
ใช่มาได้ปลอดภัยครับ
ตอนนี้ปลอดภัย
ปลอดภัย
เขาเปิดตลาดวันนี้วันแรก
มาตรการเข้มงวด วันแรกครับผม
ก็เชิญชวนให้
ครับผมมาได้เลยครับปลอดภัย
ครับ ขอบคุณมากครับเถ้าแก่ครับ
ครับผมครับ
ลุงฮอ ลุงฮอกล้วยทอด
กำลังจะไปวัด
กล้วยอบ
กำลังจะไปวัด
เบิกแตก เดี๋ยวไปถ่ายทำที่บ้าน ครับนี่ ร้านขายผักสด ตลาดสดบางระกำตรงนี้เปิดทุกวันนะช่วง10 วันที่ผ่านมาหาพ่อค้า เปิดทุกวันใช่ไหมครับ ที่ อ๋อที่ปิด10 วันเราก็ยังขายได้ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ ดูช่อง YouTube นาคบัวก็มาเที่ยวชมซื้อของตลาดได้ตอนนี้เปิดแล้ว นะครับ
วันนี้เขาประกาศเปิดข้างในแล้วไม่ใช่ไหม ข้างใน เปิดได้แล้วแต่ คนไม่มีคนไปซื้อ ไม่ใช่เรา เขากั้นแผงเราของมาไว้ไม่ได้เมื่อวานอะ
คน
เราต้องขนไปขายเช้าไงเขายังไม่เปิดตรงนั้น
ตรงนี้มา10 กว่าวันเป็นไงครับ
ก็ตอนนี้ก็
ก็เดียว
มีบ้าง <laughs> เป็นบางเวลา
อ๋อดีบ้างเป็นบางช่วงๆเป็นช่วงแต่คนซื้อเริ่มรู้แล้วเนาะเขาก็มาตรงนี้เลยไม่ต้อง
จ้า จ้า แต่ถ้าเขารู้เขาก็จะมา ตรงนี้ตามหาอยู่
ครับ ครับนี่ครับบรรยากาศซอยวิกเก่านะครับ ฮะ
ช่องนาคบัวเนี่ยเป็นเพจชุมแสงบางระกำค่ะ
หมายถึง ช่องลุงว่องแล้วครับลูกลุงว่อง นาคบัว ครับผม ขอบคุณมากครับแม่ค้าครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนคนมาซื้อของมาเที่ยวตลาดได้ครับ
ค่ะ เชิญมาตลาดบางระกำได้เลยนะคะ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็เกือบจะปกติแล้วค่ะ
ก็เปิดแล้ววันนี้วันแรก
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ดีครับเจ๊
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขายดีขายดี
ครับนี่เจ๊ดีขายหมี่ เปิด
เปิดวันแรกค่ะ
วันแรก
วันแรกเลย
ปิดมา10 วันไปขายตรงไหนได้
ไม่ได้ขายอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านวันนี้ก็เชิญชวนลูกค้าได้เลย
ค่ะ จ้า ก็ช่วยโฆษณาด้วยนะคะร้านก๋วยจั๊บเปิดแล้วนะคะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ที่ผ่านมา10 วันหยุด
หยุดค่ะอยู่บ้าน
ครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านมาเที่ยวมาซื้อมาอุดหนุน
จ้า
แม่ค้าทุกคนได้
ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะขายทุกวันนะคะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ครับ
จ้าขอบคุณ
ครับนี่ร้าน เปิดทำการแล้วครับ เปิดวันแรกเป็นไงครับ10 วันที่ผ่านมาไปขายตรงไหนได้
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขายอยู่บ้าน อยู่ยาวเลย อ้าวเจวัด
อ้าวพี่
รถเล่ ตอนนี้ไม่เล่แล้วครับ
ไม่ได้
มาเปิดแผงขายไปแล้ว แล้วที่เล่ ยังเล่อยู่เป็นบางวัน ครับถ้าอยาก จะอุดหนุนเจวัดก็มาได้นะครับตอนนี้ตลาดปิดโควิดไป10 วันตอนนี้เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
ยาวๆไปเลย
ครับคนเต็มร้านเลยครับร้านเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ลูกค้าอุดหนุนเต็มร้านเลยครับท่านผู้ชม
ปกติแล้วครับ
ปกติแล้ว
ตอนนี้ไม่มีใครเป็นแล้วเขาป้องกันกันโอ้โหว่างั้น
ไม่ ครับผม
ไม่มีปัญหามาได้เลยบางกลางเพียบ
ครับ วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาชมตลาดเปิดวันแรก ครับสถานการณ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่ครับสำหรับวันนี้ช่องนาคบัวขอให้ทุกท่าน ท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเจ๊พิมพ์ครับ